โอเคเหลือให้เนสเนสไปเนสกับซันครณคู่คูคู่ข้าเนสฮะาเนสทำไม่ได้คุณคูดนั้นนะคะคุณคูพยายามนะคะลองดูก่อนลูกไม่เป็นไรถ้าเกิดคุณพูดอะไรระหว่างที่เล่นนะคะจำไว้ว่าสมาธิอยู่กับคู่เล่นเสมออย่าหันมาฟังตาต้องไม่หลุดจากคู่เล่น เนสให้เล่นในฉากที่ลืมปามาเนสเริ่มตรงนี้ลูกมันเริ่มตรงประตูเนสทำอะไรหนึ่งอย่างให้ครูทำเหมือนที่ครูเคยให้โอปอททำจับได้ไหมเอามือจับประตูนี้ไว้โอ้โ้ตายละเอามือจับประตูนี้ไว้มือเดียวหันมือหันมาทางครูหันมาทางครูครูอยากเห็นหน้าอ่าแล้วมองมองไปที่ฉันนี่โอ๊ยตายเดี๋ยวนะ เอาได้เลยคะพ่อแม่มาการแสดงพ่อแม่นะพ่อแม่เปลี่ยนไปดูละครก่อนสามนาทีก็เปลี่ยนกลับมาใหม่นะได้ขอโทษเราพี่ซันนี่นะเอาเลยซันนี่บอกว่าไม่ไม่ต้องขอโทษเป็นตัวอื่นได้ไหมพร้อมไปมองซันนี่จุดเดียวแล้ว ใส่ใส่สะโพกลงมาใส่สะโพกเหมือนแดนซ์เหมือนแบบโอ้โหให่ยเออไปเข้าเพลงเลยละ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 ลลล จาเรื่อไมด้มาแล้วมาแล้วมาแล้วมูดมาแล้วอเลไม่ได้แลวค่ะลองเนสอ่ะฮะเฮ้ยเป็นยัไงเอาท่อนที่จําได้เอาท่อนที่จัาได้เลือกมาคื้น่าะได้ just c a n get you o of my h a n d b u you love m so I think about มาเขาท่อนซ้าอ่ะ ไม่เป็นไรก็ซ้่เออคุกก็ได้ทอนี้ทอนนี้เนี่ยโอ้โหอีพวกนี้นี่มัหนูจำเนื้อไม่แม่นจริงๆนะคะไม่เป็นไรค่ะมั่วไปค่ะผูอยากดูความเข้าใจของมันโอเคไปเริ่มเริ่มถถูกถูกถูกงกองยิกอขอบแล้วแล้ว อืมอาที่ดีดีเนสโทษนะเนสเนสมีเฟสตัวเองเนสทำทำจนกว่ามูดของความรู้สึกที่ตัวเราอะ <t> เซ็กซี่ออกมาก่อนอย่าเพิ่งเริ่มเดิน <c oughs> ตายตายโอเค <c oughs> <c oughs> คูเนสเปลี่ยน <N ess? S 2> เป็นกล้องไหมหรือเป็นซันเหมือนเดิมแต่หรือจะให้ซันหลับตาซันนนแะพี่ซันนี่เหรอคะป่ะหรือจะให้หลับหรือจะให้ลืม <c oughs> ได้แล้วแต่หนูแล้วแต่หนูลืมตาป่ะพร้อม <c oughs> ทำท่าที่ครูบอกก่อนค่ะท่าที่ครูให้ปอเคยทำ oh จริงทำ, <c oughs> ท,ำทำแล้วมองจุดเดียวจนกว่าครู ครูจะดิดนิ้วคุณถึงค่อยเริ่มร้องเพลงได้ไป a ล t i ล n I just can't get you out of my head, but you're loving though I think about. I just can't get it out of my head, but you're loving though I think about. La la la, la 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 la. I just can't get it out of my head but you love me though I think about I just can't get it all of my head I you love me though I think about every night Every day just to be there. ไอ้วงนี้เป็นตะคิวกันไปหมดแล้วใครบอกว่าเธอไม่เมย์ใครบอกว่าเธอไม่เมย์เถียงใจขางจริงเหรอจริงเหรอคะไม่ต้องขอโทษไปซันนี่มิซันนี่ชอบชอบผมไปรู้บาลนันเลยไปรู้บาลคือทีนี้จะบีบแขนทำไมเนี่ยบาล้าแล้วแล้วทีนี้เราอยากให้เนสอะลองฝึกเป็นแบบจริตเป็น แทนที่ตอนนี้ตอนนี้ดีละ <c oughs> คือครูอยากให้เห็นแบบทุกคนสังเกตไหมว่าครูอยากให้หนูแบบกว้างแคบกว้างแคบลงมาหนูอยากครูอยากให้หนูแบบคือพอหนูเริ่มจากนี้แล้วอันนึงอ่ะให้เป็นแบบขี้เล่นมาเหมือนแบบคือไม่ใช่เป็นแบบย้วยอย่างเดียวมันจะมีแบบความเป็นขี้เล่นอยู่เบาๆไหนลองดูซิลองเป็นอ่ะอ่ะคือแทนที่จะเป็นจังหวะย้วยเป็นจังหวะแบบเล่นไหลเล่นเอวอะไรอย่างนี้มากกว่าป่าะผ่านไปตรงนี้เลยเริ่มตรงนี้เลยมอง มองหนะ้าคือทำยังไงแบบเขาเรียกว่านั่นแหละขี้เล่นเซ็กซี่แต่ขี้เล่นอะไม่ใช่ไม่ใช่เซ็กซี่จริงลองดูป่าแอคชั่นท่อนท่อนทอนไหนกันท่อนเดิมเลยลูกป่า <c oughs> มอง every night every day just to be Want you stay mm -hmm. Want you lay mm -hmm. Stay forever and ever and ever and ever <gasps> la <laughs> <laughs> <For you. laughs> ครูขอแบบเป็นจริตที่ไม่ใช่เป็นแบบว่าไม่ใช่เป็นแบบลาลๆอย่างเงี้ยค่ะแต่จะเป็นแบบเล่นๆเป็นแบบอย่างเงี้ยเออป่ะแหมอันนี้แหละคาแรคเตอร์เป๊ะใช่ไหมคุณเอิร์มีมากธรรมชาติเจนก็ลงไลน์แล้วไอ้ซันเมอย่างเงี้นพร้อมไปอ่านแอคชั่นลายๆเดี๋ยวไปแอคชั่นธรรมชาติป่ะลายๆ สวิชกลับไปเป็นเซ็กซี่จริงๆโอเคคัดเห้นหนูให้เห็นตัวเองว่าหนูต้องมีผสมอันเนี้ยเหมือนจะจริงแต่เล่นบ้างเหมือนจะเล่นแต่จริงให้มันมีความหลากหลายในเพลง เข้าใจปะหนูทำได้แหม่ไม่ดี่ใช่ค่ะหนูไม่เคยทำหนูไม่เคยเห็นตัวเองในกระจกมันตลกเลยอ,อย่าไปดูสิอย่าไปดูกระจกเวลาเล่นละครจำไว้นะห้ามซ้อมหน้ากระจก <c oughs> ห้ามเด็ดขาดห้ามซ้อมหน้ากระจกเ <c oughs> ข้ามาฮ <c oughs> ะใช่เพราะทันทีที่เราซ้อมหน้ากระจกจะเกิดอะไรขึ้นเ <c oughs> มื่อครูเล่นหน้ากระจกเนี่ยครูก็จะซ้อมมุมหน้าของครูใช่ไหมแบบว่าคุยมุมหน้านี้ฉันกำลังดีเออพอไปเล่นแล้วก็จะห่วงหน้าพอไปเล่นปุ๊บกล้องไหนหันมุมหน้า สมาธิไม่ได้อยู่กับสิ่งที่เราเล่นไม่ได้อยู่กับเพื่อนไม่ได้อยู่สิ่งกับที่เราต้องการนะฮะซ้อมหน้ากระจกห้ามเด็ดขาดแล้วตอนที่เราจะซ้อม acting ของเราเองซ้อมไงบ้างครับซ้อมซ้อม acting จินตนาการเหรอครับอะไรนะคะซ้อมจินตนาการอะไรอย่างนี้ยใช่ซ้อมจินตนาการจําบทให้ได้บทเนี่ยอย่างที่ครูบอกบทเหมือนเป็นเรือนะอารมณ์เหมือนเป็นน้ำถ้าลำทีที่เราจําได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะไหลลงไปในน้ำของมันเองโดยอัตโนมัติไม่ต้องซ้อมเวลาอ่านบทห้ามห้ามใส่อารมณ์ด้วยห้ามแบบว่าทําไม เออทำไมเธอคิดงี้เช่นลหรอขอร้องเลยนะนะไม่เอาอะไรนะแบบเนี้ยให้อ่านแบบโมโนโทนเลยค่ะทำไมทำไมถึงคิดแบบนี้กับฉันใช่สิมัาอ,อย่างนี้ๆๆพอทันทีที่เราเอาไปเนี่ยค่ะเพื่อนส่งอะไรมาเราจะตอบกลับแบบนั้นแต่ถ้าคนบางคนน่ะซ้อมแบบที่คิดมาแล้วอ่ะเช่นแบบทําไมพูดแบบนี้กับฉันไอ้เพื่อนอาจจะพูดแค่แบบว่าอืมแต่ฉันว่าสิ่งที่เรา เดี๋ยวเราะฉะนัเมื่อกี้ที่เราทํามันก็ไม่ค่อยถูกนะทำไมพูดแบบนี้กับฉันเ้อเพื่อนก็จะแบบเป็นไรอ่ะเหลือไหมเพราะเราซ้อมมาจากบ้านเพราะเราจะเราเออเพราะเราจะซ้อมมาจากบ้านเพราะเราจะแบบทาไมพูดแบบนี้กับฉันแล้วในความเป็นจริงคือเฮ้ยฉันว่าเมื่อกี้ที่แกทําก็ไม่ถูกอ่ะทำไมแกพูดแบบนี้กับฉันวะมันเหลือแค่นี้เอง นอกเสจากถ้าเพื่อนส่งมาฉันว่าสิ่งที่แกทำเมื่อกีมันไม่ถูกเฮ้ยมันพูดอย่างนี้กับฉันวะมันก็ขึ้นตามสิ่งที่เพื่อนส่งมาั้หน้าที่ของเราทําให้มันเป็นนูโตรค่ะคือกลางที่สุดนะคะเพื่อไปรับแล้วไปส่งจริงเราห้ามปั้นแต่งคิดไว้จากบ้านซ้อมมาจากบ้านเนี่ยไม่ได้โอเค